สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการซื้อสินค้าใน Shoppee โดยที่เราจะชำระเงินผ่าน Shoppee Pay ก่อนอื่นให้เราเปิดแอป Shoppee เลือกสินค้าที่เราต้องการซื้อ ของผมเองผมจะเลือกจากตะกร้าที่ผมได้เลือกไว้ก่อนหน้า เลือกสินค้าเลือกจำนวนแล้วกดชำระเงินนะครับ ในหน้าการสั่งซื้อตรงวิธีการชำระเงินให้เราเลือกเป็น Shoppee Pay ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อ ถ้ามีโค้ดส่วนลด ให้เราจิ้มไปที่คำว่าเลือกโค้ดส่วนลด ตัวอย่างในคลิปผมมีโค้ดส่วนลดอยู่ ให้เลือกโค้ดส่วนลด แล้วกดตกลง จะเห็นได้ว่าจากยอดชำระเงิน แปดสิบสาม บาท ผมได้รับส่วนลด ยี่สิบสาม บาท เท่ากับว่าผมจะต้องชำระยอดจริงแค่ หกสิบ บาท จากนั้นให้เรากดที่คำว่าสั่งซื้อสินค้า ระบบจะให้เราใส่รหัสการชำระเงิน Shoppee Pay เป็นเลขหกหลักที่เราได้กำหนดไว้ การสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย สถานะการสั่งซื้อจะอยู่ที่ต้องจัดส่ง เราก็แค่รอทางผู้ขายทำการส่งสินค้า และรอรับสินค้าต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ